อ้าวเรียบร้อยแล้วครับ โรบอคอปสุดหล่อเสียยุ โอ้โหก็ชนถึงดินเลย หน้าทิ่มครับ วันนี้พี่ยุมาเองเล่นอะไรพี่ยุ <laughs> ล้อหน้าครับ ไปหน้าให้ถอยหลัง เดินหน้าเลย เอาไป มือเดียวด้วยนะพี่ยุเนี่ย ขับรถมือเดียวครับ ความสามารถเฉพาะตัว ถือว่าเป็นเลิศนะครับ เอาลงอีกแล้วลงอีกลงอีกแล้วโอ้โห กันชนกันชน ดีว่าไม่เป็นไร มียุบเล็กน้อยครับกันชน ตอนดันเนี่ยมันดันไปข้างหน้าขากลับนี่เกตถมหลุมคืน สุดยอด นอกจากรถจะสวยแล้ว วิ่งดินแล้ว ก็ยังเกตดินได้ด้วยครับ รถของทีมงานเสียบอมนี่มันจะต้องทำได้ทุกอย่าง เกตไปในตัวก็ได้ เทไปในตัวก็ได้ นี่เทียบรถเทียบรัศมีรถหล่อหน่อยยอดขุนทรัพย์เรา ผู้ใหญ่น้อยขับครับ ฮิตาชิ แซด เอ็กซ์ หนึ่งสองศูนย์เสียบอมไปดูงานอยู่ ผู้ใหญ่น้อยเข้าเวรแทน ปกติจะเป็นลูกชายนะเสียบอม ดินก็ใส่เยอะ นะครับลูกค้านี่ไม่ประทับใจได้ยังไง นี่แหละข้อดี โอ้โหหลุมเดิมนะพี่ยุหลุมเดิมนะ เอาไม่อยู่ครับ ได้เวลาปล่อยตัวตีเล็กแล้ว แต่ว่าตีเล็กจะรอดหรือเปล่า หรือจะล่วงตามพี่ยุไปเนี่ยเนี่ยเนี่ยหลุมนี้นะครับเริ่มยุบแล้วนะครับ บ่อดินทีมงานเสียบอมโอ้ยเกือบเกือบเอารอดไหมรอดไหม ไม่รอดครับเรียบร้อยครับ <laughs> เรียบร้อย ผู้ใหญ่น้อยมาดันตูดก่อน โอ้ ไอ เรานึกว่าจะพ้นไม่พ้นครับ ไม่พ้น อันนี้ติดจริงนะครับไม่ได้ทำคอนเทนต์นะครับติดจริง รอยเดิมของพี่ยุเลย แหมว่าแต่พี่ยุ พี่ยุนี่ติดรถเปล่าแต่ของเรานี่รถหนัก
เอียงอีกเนาะ
<laughs> ครับ ผู้ใหญ่น้อยมาดันตูด
หมุนบดดากรถคอย ดากรถคอย
เอาเอา
อืม
โอ้โดน
คนอื่นคนอื่นขับบ่บอกช้ำช้ำเจ้าของขับเอง
วิ่งได้ประมาณ สามสี่ เที่ยวครับโดนแล้วครับยอดขุนทรัพย์
ถึงดันดากแล้ว
ตั้งแต่แจ้งเกิดที่ประเทศไทยนี่ โดนดันตูดครั้งแรกครับเมื่อสักครู่นี้ แต่ว่าออกมาได้สบาย ไม่รู้มีแผลหรือเปล่านะ แผลแรกแผลแรก นะครับจะเป็นยังไง ก็รอ รอชมในช่วงต่อไป แต่ช่วงนี้จวดไปเทดินก่อนครับยอดอัศวินมาแล้ว เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ